ไอ้เชี่ยโคตรน่ากลัว
นะกูอยากเป็นกูอยากเป็นคนแก่วะ
คนแก่
กูอยากกูอยากกูอยากเป็นคนแก่จน
นี่ คนแก่โอ้โหเป็นหมูหมูอะไรด้วย อย่าไปเลยหมู
อยากเป็นคนแก่จน
โอ้อะไรบอกยังไม่มา
อือ
นั้นนะ
ผมแก่ผมแก่มากเลยเออ
มึงแก่ยังไงหน้าตามึงแบบโคตรหนุ่มเลย
ต่อไป กูหากูหาของใส่อยู่ใจเย็นหน้าหน้าหน้าแบบ
นะ ปีศาจมาสี่ร้อยปีอ่ะ
นี่ไงแก่ แก่เองแล้ว
นี่ครับปีศาจมาสี่ร้อยกว่าปีก่อน
ดูหน้าหน้ากูดิแก่แก่
โคตรแก่
กูแก่จนกูแก่แก่จนตายเนี่ยเห็นไหม
ผมเป็นปีศาจจริงครับไม่มีส่วนไหนเป็นมนุษย์เลยจริงๆนะ
กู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 แทบจะมองไอ้หนวดกูไม่เห็นเลย
เนี่ยถ้ากูหันไปหันมามันจะเห็นหน้าตา
เออ เออ
เออกูว่าผมนี้ดีกว่า เชี่ยโคตรเท่เลย
เนี่ยเป็นนี่ก็ได้มึงดูหน้ากูดิ แต่คนแก่จริงเนี่ย
มีคนแก่ไม่เชี่ยมันดูน่ากลัวขึ้นเลยนะเนี่ย
กูกูหน้ามึงกูดูหน้ามึงไม่ได้หวายวานมันบัง
นี่เป็นปีศาจที่เรียกว่า comedy นิดนึง หนังหนังผี
มึงดูดิ ตัวกูโคตรดีอ่ะกูสามารถเป็นเอเลี่ยนได้
เอ้ยเนี่ย ก็ปีศาจก็มีหนวดได้ไหมนะ แต่แต่อย่ามองเลย <laughs> มันดูยาก
คนคนคนจนอ่ะ ดูสภาพกูดิคนจนของจริงอ่ะดูหน้ากูดิ
จนจน มันเป็นการ roleplay ที่กูเครียดมากเลย
การลบ ผมขาวกูต้องการผมขาวเนี่ยคนจนของจริง
ผมขาว
คนจนในอีโม
<laughs> โคเจออีโม โคเจออีโม โคเจออีโมด้วย อีโม
ตัวกูโคตรดีอ่ะ
โคตรอีโมแล้วกูเปลี่ยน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  นี่
เนี่ยผมผมลุงอ่ะดูดิดูกูดิผมลุง
โดยผู้หญิงขึ้นมา
กูอยากเป็นโจไบเดนว่ะ
โจไบเดน
กูอยากเป็นโจไบเดน
เนี่ยคุณยัง
โจ
มังมังคุณยังมีผมอยู่ข้างๆนะ คุณยังมีผมอยู่ข้างๆเขามองอะไรกันวะเขามองอะไรวะ
แต่มึงดูสภาพของไอวานแต่งตัวเป็นผู้หญิงมึงแต่งตัวเป็นผู้หญิงแล้วแล้วกู แต่งตัวเป็นคนแก่จน
นี่ผมก็ตัวเล็กเข้าวานได้ตัวเล็กกับวานด้วย
เอ้ยเด็กๆอยากอยากกลับบ้านกับลุงไหมครับ
เป็นหนึ่งนะ กลับบ้านกันลุง ยากดีครับ
แต่ก่อนนะถึง แกเพิ่งถือปืนดิครับผมมีหน้าผมมีหน้าตัวตลก
ไปแล้ว stalker ไปแล้ว
ใส่หน้า ไปนะมีหน้าอะไรอีกเนี่ย
โอ้ my god คุณลุงไปรักษาดวงตาบ้างนะ
คุณลุงนี่แก่เหลือเกิน เออ เออคุณลุงคุณลุงตาเป็นอะไรไม่รู้
อืม
ยังไง
กูไม่อยากกินน้ำเลย
อย่านี่ไงคุณลุงได้เลยคุณ คุณลุงโคตรสวยเลยอ่ะ
หน้า หน้าโคตรเหี้ยเลย
มีอะไรอีกที่กูใส่วะ
โอ้ยเชี่ยไอเชี่ยน่ากลัว น่ากลัวชิบหายเลย
กูจะตายแล้ว
พี่ไก่ทอดไหมเนี่ยผู้พันมาเลย
มึงมาดิ มึงมาดิ
มึงทำอะไรเด็ก ไอเด็กเวน หน้าหน้าหน้าเรามาใส่ไม่ได้อะมันเห็นแค่ดวงตาข้างเดียว
มีอะไรอีกที่กูใส่วะ
ไอ้เชี่ยใส่หนวดได้ด้วยเหรอ
ใส่กู กูสำเร็จละกูสำเร็จกูดีกูสำเร็จละ
ไอ้เชี่ย
หาหน้าใหม่ดีกว่า
แบบนี้ก็น่ารักดีว่ะ เดี๋ยวมาเล่นเกมมาอยากเล่นเกมอ่ะ ครูไปตีมันดิ ว่าอยากเล่นเกมอ่ะโหเล่นด้วย
ใครใครก็ได้หยุดบังดิ
โอเค ผมนี่ครับ
กูเป็นคนจนที่รวย
ผมเล่น Windows เก้า
กูเป็นคน กูเป็นคนจนที่รวย
ส่วนที่เหลือ
คนจนที่รวย
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยากอยู่กับ
แต่นะ
stalker ไปแล้ว
แต่หน้าแต่ละหน้า หน้าแต่ละหน้า
หน้าแต่ละหน้าก็ดีๆทั้งนั้น
ดีทั้งนั้นอ่ะ
โอเค
กูได้กูได้หน้ากูละไอ้ไม่มารับกูแล้ว
อะไรวะ ไอ้เชี่ยไม่นะ คุณลุงโดนสกอยลักพาตัว
ห้องมึงอยู่ไหน
มังมังมังมาเร็วเรามาที่รับกันดีกว่า <laughs> วิวแชร์
จะรับที่ไหนวะกูขา
มึงมึงตรงนี้สิ
กูนั่ง
เนี่ยเร็ว เรามา
มึงดูหน้ากูก่อนดิ
เออ มา มังมังมังเรามาเข้าห้องรับกันดีกว่าไป มา มาทักทายคนข้างบนกันดีกว่าสวัสดีครับ เรามาข้างในเพื่ออะไรวะ เร็ว บอกไม่ได้ออกทางไหนวะ
ไอ้วานนั่งวี
ออกทางไหนวะ
เห็นไหมคนจนเล่นสเก็ตบอร์ดอ่ะ
นี่มันคนจนจริงไหมเนี่ย
คนจน คนจนจริง ไม่เป็นคนจนดีกว่า
เราเล่น เราต้องเล่นนี่ตะกุตเตอร์
อ่ะเนี่ยของกูไอ
เราต้อง แต่งเป็นเรียกว่า
เดี๋ยวนะ
ปรีศาจ
กูอยากเป็นตำรวจอ่ะ
ตำรวจตำรวจแก่
ตำรวจไม่ดีกว่าไม่เอาไม่เอาตำรวจกูจะเป็น
มี
กอร์ดอนบัฟฟาโล
มีเลคแมนดิชั่นมีแบ็คฮอร์ดไม่ใช่ไม่ใช่ฮอกวอตส์ มีดาวทาวเมืองต่ำต้อย
ต้อง มึงอยู่ไหน
ก็มีคราวคอย
สวัสดี
โอ้ my god เดี๋ยวอย่างนี้ดิ
สวัสดี
ไอ้เหี้ยก็เปิด
กูดีเกิน
เปิดซีรีส์ใหม่ได้เลยเกียนเกมเดอะซีรีส์
เขียน กูเป็นตำรวจ แต่ถ้าเกิดกูเป็นตำรวจหญิงอะ
ฮะเขาชวนกูไปร้านอาหารวะ เอ่อ
ร้านอาหาร
S E เอ้ยไม่ใช่เอ่อ โอเค มังมาหากูหน่อยดิ
ห้องอยู่ไห
มึงอยู่ไหนก่อน
อยู่ร้านอาหารตรงใกล้ๆเอ่อ
น
สนามบินอ่ะ
ทำไมทำไมทำไม
ร้านอาหารไกลๆสนามบิน
ร้านอาหารใกล้ๆสนามบินนะ โดยผู้หญิงให้
อะไรวะ
มาตรงนี้ โอ้
อะไรเนี่ย แต่นั้นหน้ากูมันแบบ ไม่ดีเลยอ่ะขอขอเปลี่ยนหน้าก่อน คือไม่เป็นผู้หญิงก็ได้
อ่ะแจ๋ง อันนี้อันนี้คือมึงเหรอเนี่ย เออนู่นนี่ เย่
มึงเพิ่งรู้เหรอ
เพิ่งรู้ว่ามันมีชื่อขึ้นอ่ะ
เพิ่งเพิ่ง
ผมผมไม่กินอาหารแล้ว
ร้านอาหารใกล้ๆสนามบิน สนามบินอยู่ที่ไหนสนามบินอยู่ที่ไหน
สนามบินนะใกล้ๆจุดเกิดอ่ะ
กินได้แล้วอ่ะ มันสูไหนเดี๋ยว ไอ้ไก่
เอ้ย
ไอ้เออ
เจ้าของร้านแอบแอบกินอ่าแอบแอบกินน้ำก่อนอ่ะ ไม่ดีเลย
กูเป็นนักกล้ามกูเป็นนักกล้าม
อันนี้ควรเปลี่ยนนะเนี่ย
นั่นอะไรเนี่ย
มันควรเป็นเบียร์มากกว่า ถ้าอย่างเงี้ยคุณควรเป็นเบียร์มากกว่า
อืม
เฮ้ยเป็น spy ดีกว่า
เออ เฮ้ยกูมีเด็ก ไม่เอาละ
เฮ้ยแกงรักเด็กเหรอ
กูลบเด็กทิ้ง แกล้งรับเด็ก อ่ะนะ
ไปแล้ว
มามา roleplay กันเถอะมึง
มึงอยู่ไหนกัน
roleplay โร roleplay เร็วๆต่อนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะเป็นคนจนเองมึงเป็นคนรวยกูเป็นคนจน
มึงอยู่ไหน อ่าเดี๋ยวกูเป็นเออเรียกว่า Let's go อยู่ไหน
นะคนคนจนคนจนเขาไม่ได้มีกล้าม
มันจะไม่มีข้าว
เพราะเขาจน
มันอยู่ไหนวะ
บี้ที่ล็อบบี้อะ
ล็อบบี้ เอาไอ้ไอ้วานออกแล้ว
มา
มาโลก
วอชิงตันจนแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะกูจะกูเป็นผู้หญิงนี่กูเป็น
เรามาเล่น
กูเป็น
เรามาเล่นโซนไหน
กูเป็นอาชีพ spy ไม่ได้
สกิบีดี
อาชีพสปาย เออเอาผมอะไรดี
สกิบีดีบอมบอม yes yes
นี่เลยเนี่ย baby sister เด็กนั่ง
roleplay อืมไอ้จะจะเป็นการ roleplay ที่ดีมากเลย
เอ้ยไหนๆขับไหนๆขับก็เปิดแล้วไปเที่ยวขับซะหน่อย
เหี้ย
โอ้โหมีท่าเต้นยี่สิบสองแบบ ว่าทำไมเยอะแยะวะ
<laughs> มาทำไมเยอะแยะวะ
อยู่บ้านที่สิบหก
บ้านที่สิบหก
อ่ะมึงอยู่บ้านที่สิบเอ็ดไป
กูอยู่กูเจอบ้านที่สิบห้า
ฮะ
ไอ้กูโดดไฟหลังรัวๆเลยวะ
เอา
บ้านที่สิบหก
เอามาอยู่มาอยู่หลังตรงข้ามกู
กูคนจนไม่ใช่หรอ
เออนั่นดิ
นี่ไงบ้านกู นี่ไง
คนจนก็เชื่อแล้วเนี่ย
นี่ไงบ้านกู
ว่าไง คนจนก็เชื่อมีทั้งมีทั้งยานอวกาศเลย
กูยอมรับ
ไหนดูซิขึ้นยาน เปิด
อ่ะจน
เปิดครับเปิด
มันครูเหรอ
อ้าวผมเป็นครู
ป้า
ออกซิเจน เต็มร้อย
อยู่ที่ออกซิเจนเหลือศูนย์
ออกซิเจนเหลือศูนย์
แต่ด้านล่างสุดเลย โดนอะไรเนี่ย กูอยู่ล่างสุดแล้ว
ล่าสุดเลยไปทำอะไร นี่ว่างมันต้องลงมาหาเลย
เปลี่ยนไม่ได้ <laughs> มันติดอย่างเงี้ย
มึงอยู่ไหน
มาออกมาไอ้ป้องออกมากูอยู่บนสุดอะออกมา
กูออกไม่ได้เดี๋ยวกัน วางขึ้นไปข้างบนกัน โอเค มึงจะเต้นอีกเหรอ
น่ะ กูไม่ได้เต้น เออ
ครับผมนี่คือการล็อกบ้านเพื่อนนะ
ไม่
การล็อกบ้านเพื่อน
กูไม่ไหวกับชีวิตแล้วกูโดดกูโดดเลยมึงดูกูกูโดด
เอา
เออกูโดด
เบื่อชีวิต <laughs> มึงเตรียมการเพื่อการนี้เลยใช่ไหมเนี่ย อ่ะเนี่ยเขาก็ตายแล้ว
คือ กูยังขยับได้ ต่อยต่อยผมต่อยต่อยต่อย
กูขึ้นไม่ได้
เออ <laughs> กูเป็นไรเนี่ย
ทำไมมึงอย่าหันหลังให้กู
มีท่าอื่นนอกจากอันนี้ไม่ใช่หรอ อย่าฆ่าผมอย่าฆ่าผม
ผมชักครับ
นะ
ใครมันกดอะไรรัวๆวะ ถ่าย
กูต่อย
มันมีท่าท่าหนึ่งเดียว เอส สิบเจ็ด ว้าว แล้วทำไมสัญญาณมันเตือนอะไรวะ
รถมันมาจาก รถมันมาจากไหนวะ
ตำรวจนี่นะ อ้าวตำรวจปล้นเงิน
ตำรวจ เฮ้ยเฮ้ยเอา
<laughs> ตำรวจปล้นเงิน
เอาเงินมาจากไหน
อ้าว อ้าวเอางั้นกูเข้าบ้านละ
โอนเงินแท้ ไม่มันยิงเปิดมันยิงปืนไม่
เข้าบ้านเข้าบ้าน
ไม่ ใจเย็น
มังเข้าบ้าน มึงกลับเข้ามาในบ้านดิ
แต่มันแต่สิ่งที่มันไม่รู้คือ สิ่งที่มันไม่รู้กูคือกูมีปืนเหมือนกัน
มังเข้าบ้านเข้าบ้านกูมัง เข้าบ้านกูเร็ว
ไป
เข้าบ้านกูดิกูมึงก็วิ่งมาสิ อ่ะไปละ ปิดม่านให้หมด
เข้าบ้านตัวเองไม่ได้กูเข้าบ้านตัวเองไม่ได้
เข้าบ้าน มึงก็ปลดล็อกบ้านมึงก่อนสิ
เออ
เข้าบ้านถึงไม่ได้ลืมล็อกประตู
อามาโลเพแต่กูมาเข้ามายิงมึง
ตำรวจเอาหาหลักฐาน
ตำรวจมีหลักฐานอะไรก่อน นี่ก็ไม่มีกล้องหรอ
วิธีการสร้างงานไง
กูทำเหมือนกูกูทำเหมือนกูเป็นคนจนแล้วเดี๋ยวกูยิงมึง เออช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วย
สวัสดีครับพอดีไฟบ้านติดติดดับดับอะครับ เอ่อ
ช่วยผมด้วยครับ
ไฟบ้านไม่ดีครับ ไฟบ้านไม่ดีครับ
ช่วยผมด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงอยู่ชั้นไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปอยู่
มึงอยู่ชั้นไหน
เดี๋ยวกูอยู่ชั้นสอง
อ้าว เหรอ
ช่วยผมด้วยครับ
พอดีไฟบ้านไม่
โจรมากเลยอ่ะ
พอดีไฟบ้านไม่ค่อยดีอะ
ผมโจรมาก
ไฟบ้านไม่ค่อยดีอะมันเปิดประตูไม่ได้
ผม ผม กูผมผมโจรอ่ะให้ผมเข้าหน่อยครับผมไม่
นะมึง
ผมไม่มีเงิน
มึงมึงก็เดินเข้ามา เดี๋ยวเข้ามาดิเดี๋ยวเข้ามาดิมึงโดนประตูดันออกไปมึงเข้ามาดิ อ้าว
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย
นะมึงก็อยู่ในบ้านนั้นตลอดไป มึงในบ้านนั้นตลอดไป
เอา ใจเย็นใจเย็นครับเดี๋ยวนะพี่ดันใจเย็นครับ ตำรวจครับช่วยผมด้วย
เนี่ยมังมังเรามาเผาบ้านตัวเองดีกว่าบอกมาดีดี เนี่ยมาเผาบ้านดีกว่า
ขอเงินหน่อยครับ <laughs> อยากผมขอเงินหน่อยครับ กูเข้ากู ไม่แข่งกับ
ดินน้ำลมไฟ
เอ้ยเอ้ยไอ้กู
ดินน้ำลมไฟ
กูไฟไหม้ กูไฟไหม้ไม่ไม่กูไฟไหม้ไม่
ไอ้
เออกูไฟไหม้
ยืนนิ่งยืนนิ่งแล้วตัวก็เปลี่ยนสีผิวอย่างกระทันหัน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เออ เห็นไหมมึงฆ่า
เดี๋ยวก่อนถังดับเพลิงไหนวะนี่ไงถังดับเพลิง เอาเอาถังดับเพลิงไปฉีดตัวเองด้วยนะ
กูตาย มึงดูตัวกูก่อนกูโดนไฟไหม้
อ่ะกูก็ไม่มึงต่อแล้วกัน
ตาย
ชาววรรณกิจ ชาววรรณกิจกัน ชาววรรณกิจ
อย่าอย่าใจเย็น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 
เป่าให้ได้เป่าให้ จะเอา เดี๋ยวก่อนผมจะดับไฟบ้านตัวเองเดี๋ยว ไม่อยากฟังระเบิดบ้านกูสิเฮ้ย เดี๋ยวก่อนผมต้องไฟมันไม่ดับอะทำไงดี
วางระเบิดดีครับ
เอาไปด้วย เอ๊ะเรา
ไม่ได้ผลก็ก็ยิงเจ้าของบ้าน
มามังเราเรามาปล้นบ้านคนอื่นดีกว่าไหม เราปล้นบ้านคนอื่นดีกว่า เอาไป
ไป เหมือนเป็นคนกูออกไม่ได้
มึงก็เหยียบเหยียบไอ้ร่มนั้นมาสิเหยียบร่มอ่ะ
โอเคกูขึ้นได้
เหยียบร่มมาขึ้นมาตรงนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
ไง ก่อน อ่ะมันต้องใช้รถกู
ใช่เหรอ มันคนโจจริงวะเนี่ยไอ้
นะเดี๋ยวนะ ผิดอันผิดอัน
มีบอกว่าวิวแชร์ไอ้ มึงอย่าอย่างไรตู้จับเด็ก ฟรีแขนดี ไม่เปิด
เข้ามาเลย
เอ้ยเปิดธนาคารก่อนเข้าไปธนาคารก่อนใจเย็นก่อนเข้าไปธนาคารก่อน
โอเค
ข้างหลังมึงไง
ราคาอยู่ไหนวะ กูไม่เห็น
ลงไปข้างล่างมันก็ถึงแล้ว
คุยคุยคุย
พี่เตรียมถุงเลย เดี๋ยวหยุดหยุดไปกูไปคนเดียว หาที่จอดเลย หาที่จอดมึงจะไปไหน
เว้ย
หาที่จอดข้างหน้าหน้าร้านอ่ะเออมานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมานี่ก่อน ใครเขาเข้าไปตรงนั้นมานี่ เนี่ยตรงนี้ที่รับเลยเนี่ย นี่ที่รับเลย
รับเลยอ่ะ กูเข้าห้องกูเข้ากูเข้าร้านเสื้อผ้า
มึงเข้าไปเลย มาดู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 
อะไรเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเราปล้นเราปล้นธนาคารเนี่ย เร็วปล้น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  เร็วเร็วปล้นเร็วปล้นเร็วมันต้องผ่าประตู เออวางเบิร์เบิร์เบิร์เก็บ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 กีตาร์กูคนเดียวไปละบิด แล้วเราอยากมาดูห้องไงเนี่ย ไปเร็ว ดูกล้องไหมเออนั่นแหละ
มีใครอยู่
มีใครอยู่เหรอเดี๋ยวก่อนหรือว่าต้องลอกคราบ ต้องลอกคราบ
เฮ้ยตำรวจ
ลอกคราบลอกคราบใช่ครับลอกคราบผมเป็นตำรวจครับ
รอครับรอครับ
ผมเป็นตำรวจครับ
นะเตือนนะเตือนนะ รอครับรอครับ
ลอกคราบ
กูเป็นตำรวจ
อ้าวดีคุณตำรวจ
รอครับ กูเป็นตำรวจ
ผมเป็นคนธรรมดาครับ
ปลอมตัว เวลา นะ
เดี๋ยวก่อน
ตำรวจเขาต้องมีแฮนด์ครับ
นี่ครับ
นี่ ก็ได้ครบทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ดูดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนดูกล้องก่อนเผื่อมีใครมา
ผมคนปกติครับ ไม่ได้ปล้นไม่ไม่ได้ไปทำอะไรทั้งนั้นเลยไม่ได้ไปทำอะไรทั้งนั้น
ป้าออกไป
ไป กดกดกด เออ ไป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 กลับกลับไปเดิมไปเดิมไป ไปคนรถฟรีแคนดี้เลยเหมือนเดิม เนี่ยรถฟรีแคนดี้
มันมาแล้วตำรวจมาแล้วตำรวจมาแล้ว
ตัวเร็ว
ตำรวจมาแล้วรีบไปรีบไปรีบไป
ตำรวจมา
รีบไปรีบไป
เร็ว
ตำรวจมาตำรวจมามาตามพวกเรามาก
เร็ว ก็หาที่หลบซ่อนหาที่หลบซ่อน
สุ่มส่องเหมือนซ่องในโรงเรียนเลยเหรอ
เออไปแล้วเอาเค
มาเข้าห้องน้ำตำรวจเป็นผู้ชายเข้าห้องน้ำผู้หญิงกัน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน กูออกไม่ได้